ไปแล้วครับนางแก้ว
ต้นกล้วยไม่เล่นแล้ว
ทำไมล่ะ
มันหักกันดูดิไม่เอาไม่เล่นลีลีข้าวสารสองแท่งานข้าวเปลือกเลือกท้องใบละเก็บเบี้ยได้ทุนรัด
ให้เราเข้าด้วย
คนข้างหลังไว้
เข้าสักที เข้าแล้ว ออกขอทางออกหน่อย
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ออกไม่ให้ออก
ออก
ไม่ให้ออก
ไปเลยไปเลย
แก้วเธอไปเล่นทำไมเนี่ยพวกเราจะเล่นกัน
เราอยากเล่นด้วย ขอให้เราเล่นด้วยได้ไหม
เราจะเล่นอะไร
ก็เล่นเล่นเลกีข้าวสารอย่างที่เธอเล่นกันนี่แหละ
อี น่ารักตายแหละ
สวยที่สุดแล้วนี่เนี่ยใช่เปล่า
อะไรเธอคุยกับใคร
เฮ้ย
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไป ไปเถอะ
ไป
ไป
ไปไหนอ่ะ
เราฉากต่อไปไง
เออ
เล็ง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 
วันนี้
โอ้
บรรยากาศมันดี ข้าจึงอยาก
จะ
เอาว่าวออกมาเล่น ข้าจะพาทหารมาหนึ่งคนนะฮะ
ทหาร
ข้าจะลองเล่นว่าวให้ดู
ถ้าเขาเป็นทองเล่นว่าวในบ้านนะอาจจะสนุกนะ เฮ้ยถอยออกจากกองไฟหน่อยพระปิ่นทอง
ไอ้หนู เป็นไรลูก
ข้าข้าไปเล่นว่าวมาข้าว่าวไปกับทหาร แล้วข้าก็ไปแอบชักอยู่
เฮ้ยไปแอบอะไรนี่
แอบชัก
แอบเล่น
แอบชักว่าวไง เล่นเล่นว่าวครับก็ข้าทำว่าวขาด ทีนี้ ข้าเครียดมากเลยท่านพ่อ
เจ้าเอาว่าวประจำเมืองตัวสำคัญนี่นะ
เสด็จพี่เพคะ
ข้าขอโทษ
เจ้าสมควรหัวอุด
ทำยังไงดีเพคะตามกฎมนเทียนบานเก่าเอาไว้ว่า หากว่าวตัวนี้ลอยไม่ตกหากเป็นผู้หญิง คนนั้นก็ต้องเป็นคู่หมายของพระปิ่นทองลูกของเรานะเพคะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชาย
ก็ต้องมาเป็นองครักษ์ของพระปิ่นทอง
อ๋อนึกว่าเป็นผู้ชายก็จะได้กันเหมือนเดิม
อ๋อ
ไปเถอะค่ะ
ดีถ้าอย่างนั้น เจ้าต้องพาทหารออกไปตามติดว่าว
กระจกวงเจ้าค่ะเอ้ยมาฟังทางนี้เร็วสวัสดีค่ะ เพื่อนเอามาจากตามมาชาวบ้านทั้งหลายไปเจอกันเลยท้ายหมู่บ้าน ทหารลงกระโดงงเจ้าพ่อเอ้ย
และแล้ว
เมื่อยนะเจ้าอ้าวมาชุมนุมกันให้ไวตรงนี้
เดินทางมันแปดหมื่นลี้
ตาจ๋ายายจ๋ามานั่งก่อนนะจ๊ะ
ตากับยาย
โอ้ตาตากับยายโอ้
ไม่
เอานั่ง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 
ไอ้ผมที่ขาวๆนี่งอกจริง
วันนี้ละค่ะมีข่าวดีจะมาบอก บังเอิญพระปิ่นทองไปชักว่าวที่กลางป่าอะชักไปชักมาแล้วว่าวก็หาย ใครพบใครเจอมาบอกความข้านะ เดี๋ยวพระราชาของข้าเนี่ยจะมีรางวัลอย่างงามหากเป็นชายก็จะได้เป็นองครักษ์ของพระปิ่นทองแต่ถ้าหากเป็นหญิงสาวงามก็จะได้อภิเษกสมรส ข้าไปละ
อ้าวอ้าวไปดื้อๆเนี่ยนะ จบ
ปล่อยให้กับตากับยายนั่งตำหมากกันสองคน
หาว่าวกัน
ยังไง นางแก้วของหลาน ลูกลูกยาย
ลุกไม่ขึ้นแล้ว
ยายลุกไม่ขึ้น ยายอะเก้าสิบ ตาน่ะร้อยหนึ่ง
ยายดูจากสีผม ยายจ๋า นี่เก็บได้ แกไปเอามาจากไหนกันนางแก้ว ฉันเก็บได้
อยู่แถว
ทางนู้นอยู่ใต้น้ำตกไป เอ๊ะตาเมื่อวานนี้ข้าเห็นทหารมันประกาศว่าใครเก็บว่าวได้จะได้เป็นมเหสีของพระปิ่นทองใช่ไหมตา
เออ โอ้เลยคิดล่วงหน้าเลยมึงอย่าคิดว่ามึงจะเป็นมเหสีหน้าตาอย่างเงี้ยนะ
แก้วยายอยากเตือนเองว่าถ้าแกเข้าไปวังแล้วจะต้องทำตัวดีๆนะหลานของยาย
ใช่ยาย เดี๋ยวแก้วนี่จะทำตัวดีๆ เปลี่ยนเสียงเพราะว่าจะสวยแล้ว
โอ้ขนชิงลุกเลย ทำไมเสียงน้องแก้ว เนาะ เห็นแล้วจะบอกโอ้นั่นมันบักแตงโม โอ้
นี่มันบักสมโอ
อ้าวโอ้
จะไปแล้วนะ
อ้าว
ขอกอดตาก่อน
ทำไมไม่กอดยาย
รักตา
แห่แห่กอดแต่ตาน่ะนะ
ทำไมมันเอา
ยายนั่งอยู่ก็ไม่กอด
รักยาย
เฮ้ยกอดคืนมั้ง
รักยายด้วย
เออ
มีแค่คนเดียวเองทำเป็น เข้าใจยัง เดี๋ยวจะไปหาพระเจ้าตาก่อนนะหาพระเจ้าตาไปบอกพระเจ้าตาก่อนว่า แก้วได้ว่าว
ขอให้โชคดีลูกขอให้โชคดีนะครับโอ้หัวเป็นเจ้าเป็นนายนะครับ
ไปก่อนนะ แล้วก็เดินไม่ไหวเลยนะ
แฟนก็บอกว่า เริ่มแก่ขึ้นทุกปี
ปีที่แล้วก็ยิ่งแก่กว่านี้นะ พระเจ้าตา
ไม่ไหว
ต้องไป
ข้ามไปแล้ว มันขยี้ทำไม
พระเจ้าตาไม่ได้เตรียมมา
เตรียมมาเตรียมมา
พระเจ้าตาแก้วได้ว่าว
โอ้ดีมากเลยนี่เก็บไว้
ยายบอกมาว่า
สงสัยเจ้าตาเป็นคนใต้หรือคนจันทร์นี่
เป็นคนนครนี่
ไม่รู้นครไหนอ่ะ
นครนายกนายกนายก ใจขอบใจมาก
แค่ส่งมาขนาดนี้ก็ต้องเล่นแล้วหรอมั้ง
พระเจ้าตาแก้วจะไปแล้วนะ
อ้าวดีเก็บไว้ให้ดีนะ
ทำไมล่ะ
โอ้ว่าวเนี่ยมันจะทำให้เจ้าได้เจอคู่แท้
งั้นฉันไปก่อนนะ
ไปแล้วหมดตา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกอดพระเจ้าตาก่อนได้ไหม
จะกอดอย่างเดียว
กอดอย่างเดียวเลยยัง
เนี่ยจะได้ก็ตอนนี้แหละ ตอนอื่น
โอ้ โอเค
ใจ
เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำ
ตอนแรกก็ไม่ได้สกปรกมากเท่าไหร่
เร็วๆด่วนพระเจ้าตาหลุดหมด
ว้าวแน่เลย
อ้าวขอให้จับแก้วอันนั้นก็เออ
จับมัน จับมันเหรอ ไอ้จับ
ว่าแล้วขยี้เหลือเกินฉากนี้ให้อยู่นานๆแล้วว่า
อย่าจับ อย่า อย่าจับพี่อย่าอย่าจับ
เอา
พระราชาพระเจ้าค่ะ ตอนนี้ข้าได้นำตัวนางแก้วหน้าม้ามาแล้วพระเจ้าค่ะ นี่มันตัวอะไรอะ
เราชื่อแก้วมณี
เจ้าอะไรนะ
เราชื่อแก้วมณี
เอาละ
นั่นจะเล่นกระทั่งพระราชาแล้วว่า
เจ้ากานาแมว
ดีๆสิ ชอบ
เจ้าไปเอาตัวอะไรมาเนี่ย
จับเราไว้อย่าปล่อยเออ ดีมาก
ทหารปล่อยก็ไม่ได้
ปล่อย ทำไมต้องส่องไปขนาดนี้
จะโดนอีกดอก
เออออกมาเลย
ไม่ส่องก็ไม่เห็นนี่
ส่องตา
ทุกช่องเลย
อุ้ยใครอะหล่อจัง
เอาว่าแล้วเจ้ามาแล้วมาทำไม
นั่งลง
นั่นเจ้าไปขโมยว่าวให้มา
ว่าวของเรา
ว่าวของข้า
เราเจอ เอ้าว่าวเจ้าก็ต้องอยู่กับเจ้าสินี่มันอยู่กับข้า
อาจารย์ว่าวข้าอยู่ที่พระมเหสี
ไอ้ เอ้ย ไปอย่างนั้นอีก
ไม่งามนะเพคะ
เราอ่ะเราผู้ต่ำต้อยอ่ะ เรานั่ง ข้างล่างก็ได้
ดูแล้วอีแก้วได้ทั้งวังเหรอวะเนี่ย
ตาปิ้ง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  ได้แน่นอน
ได้แน่นอนเลย
พระปิ่นทอง
เอา
กลับวังเลย
เนี่ยเราสาได้ว่าแล้วเป็นกษัตริย์ตัดไม่คืนคำ
เฮ้ย
ไม่
ติดแล้ว
เนี่ย ยินเป็นคำคำตัดแล้วไม่คืนคำไม่ใช่
เอ้า
เราได้ยิน
เมื่อว่าจะเล่นมุกแหละเลยผิดเลยฉากเนี่ย โอ้โหสามสี่
อ่ะนี่
อะไรอะพระเจ้าตา
ไอ้นี่เขาเรียกว่า วอบวอบวอบ
พระโอบ
โอ้
โอบโอบ อันนี้เตรียมมาใช่ไหมพอ
เอาซะเงียบเลย ว่าไม่ดี
บอกแล้วอย่าเล่นมุกนี่
อันที่สองมีอีก
แก้วจะไปแล้วนะแก้วจะไปแล้วพระเจ้าตาก็มีล้วงไปสิล้วงไปไวแก
ล้วงอะไรล้วงล้วง
ล้วงล้วง
ไม่ใช่ล้วง
อันนี้ของนี่นะเจ้าตามี
อยู่มี
ไอ้ที่จะดูไส้อัว
ขอดูใส่เรือพระเจ้าตา
เจ้าตาเอ้ย
เดี๋ยวก็เจอไส้อั่วพระเจ้าตาแล้ว
เอาละ
ให้เรือไปไงไปสร้างเขาแค่ตัวเองไงวะเนี่ย
อันนี้มี ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รอทีมงาน
อย่าคิดว่าจะมีอะไร อย่าคิดว่าจะมีอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวสวมใส่
สุดท้าย สมใจ
ให้ได้สามีสมใจ ไอ้ที่ทำแหวนมาเล่นสนานเลยนะนูโว ทำแหวนได้ครึ่งวันเล่นมุกนี้เงียบ
เนี่ยกว่าจะทำอ่ะจะไปแล้วนะขอดนตรีมันๆหน่อย
แต่งตัวตั้งแต่
พระเจ้าตาไปแล้วนะ
สี่โมงอ่ะ
พระเจ้าตา ไปแล้วนะ
พระเจ้าตาบทอะไรจะเล่นแล้วไป
เริ่มถอด
ตุเลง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  ตุเลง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  ก็อยู่ในมือ
แล้วไหนสิ่งที่ข้าให้เจ้าไปเอามา
ก็มองสินะอันเบลออยู่นั่นน่ะ
อันได้ไง
เขาเขา
เขา
เขาเรียกเป็นอะไร ลูกเขาลูกนึงน่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะพระองค์
เสด็จพี่เพคะอยู่นู่นเพคะทอดพระเนตรดูเพคะ
ไหนเพคะเฮ้ย
เรา
นั่นไง เดี๋ยวพี่กูเลยไปเพคะตามเขา
เราทำตามที่ตกลงแล้ว เราขอ
อยากได้จริงๆไหม
อยากสิ
เอาไปเลย
เอาทำไมให้ง่ายก็
เอา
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 งั้น เราขอข้าวหอคืนนี้เลย
นั่นไงว่าแล้วเชียว
พ่อกับเสด็จแม่ ไป ออกไป
ไปเราก็ไป
นี่ขนาดเขาให้ลูกยังไล่พ่อแม่เขาเลยอ่ะดู เอาละ ฉากนี้ที่อีแก้วรอมานาน
อุ้ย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 
ว้าว
กระดุมเม็ดที่เท่าไหร่ปี
แล้ว ไม่ต้องมาอิจฉาหรอก พระปิ่นทอง
โอ้โหสบตาด้วย เฮ้ยอันที่ไม่มีจะคุยกันเองเนี่ยจะเนี่ยจะเนี่ยจะ โอ้พระบิดาเขินเขินเขิน
เมื่อกี้กูตกจีตกจีตกจี
แม่เสียดาย
มินเมมากเลยพระปิ่นทอง
ทำไมเกรงใจคนอื่น
ถีบขึ้นมา
เขาจะเตะพามาพามาพามาก็
ยังไงพระปิ่นทองก็คงไม่ชอบเราหรอกหน้าตาเราอย่างนี้สวยไม่พอ ร้อนมากขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
นี่จะโชว์อาบน้ำอย่าบอกนะจะมาถอดตรงเนี้ย
ใครเอาว่าวกูไปไหน
เอาเก็บแล้ว
ว่าวอยู่นู่น ไปเอาว่าวก่อน สองจริงสองจ้า
ร้อนเหลือเกิน ฉันสวย ที่นี่ฉันสวยที่สุดเพราะฉันคือมณีรัตนา
ไปเล่นข้างหน้า
ต้องเอาเรือไปด้วย
ทำไมเขาไม่
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศที่มีแต่เธอ มีแต่เธอเธอไม่ต้องกลัวอะไร มาอาบน้ำนี่ก็ต้องอ่อยผู้ชายเนาะ
หันหันมาทางมือกองเลยบางทีกันยังไงไม่เข้าจังหวะเลย
พระปิ่นทองจะมาแอบดู อาบน้ำแล้วนะ ถอดผ้าด้วย พระปิ่นทองมาแอบดูหรือเปล่านะ
อย่าโดดลงแรงนะเดี๋ยวน้ำท่วมวัดคมวาง
อาบอยู่นานแล้ว เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงนู้น
ขณะนั้นพระปิ่นทองก็แอบ
มาแล้วนะคะ
ดู
ถ้าเป็นมณีรัตนาเนี่ยต้องได้กอด
ต้องได้ก อีก พระปิ่นทองแอบดู แอบมอง
ธรรมดาของผู้หญิงสวยเนาะต้องมีผู้ชายมาแอบมองไปไหนตอนนี้ก็มีแต่คนแอบมอง
เอางั้นพวกเราลุกไปข้างหลังแล้ว
พระปิ่นทองมาแอบดูทำไมมานั่งใกล้ๆ
เอาเห็นแล้วหรือ
เห็นแล้ว
เจ้าเห็นข้าได้อย่างไร
ก็พระปิ่นทองอ่ะใส่เสื้อสีเหลืองเหลือง นั่งจ้า ไม่ต้องเขิน
หักไม่น้อง
ถ้าเก้าอี้แต่ เก็บตังค์ที่ผอค่ะ พระปิ่นทองน้องสวยไหมจ๊ะ
พอจ่าย
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
สวยจ้า
ตอบให้มันจริงใจหน่อยสวยมากไหมจ๊ะ
ข้าว่าเจ้าอ่ะสวยนะ
โอ้โห ดูไม่จริงใจน้องจะต้องไปโมหน้าที่พระเจ้าตา พระเจ้าตา
เอาอีกแล้ว
พระเจ้าตา พระเจ้าตาอยู่ไหน
พระยุตา พระตาบอกกูออกสองรอบกูเล่นไปสองตับแล้ว
สังเกตเธอกระโปรง กระโปรง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมกระโปรงมณีรัตนามันโผล่มาข้างหลังเนี่ยข้างหลังมันแหวกอ๋อ
หมดค่ะ
เทนใหม่เทนใหม่ผ่าหลัง
เอาเป็นไงมาไงเรา
พระเจ้าตา เมื่อกี้ไปเจอผู้ชายอ่ะ เขาว่าทำท่าว่า ยังสวยไม่พอ ขอสวยกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวเลยพระเจ้าตามีของดี
มาอีกแล้ว
เด็ดเลยนะ
มีของดี
เต็มย่าม
ขอแบบเต็มเต็ม
อันนี้คือแป้งมหาเสน่ห์
นะใช้ยังไง
ถ้าเกิดว่าชายใดได้เห็นแล้วเราก็จะต้องตกเสน่ห์ของเราโง่
เฮ้ย
มาไกลๆก็จะตาย เดี๋ยวจะลงหน้าหน้าทองเจิมให้จะเจิมให้ เห็นหนุ่มคนนั้นไหมดูน่ะดูน่ะ
เฮ้ยชี้ไปทางผอเลยเหรอ
พอหนุ่มพอพดเนี่ย
นั่น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอเลิกเลิกเลิกไปแล้ว
รอที่สุดในหมู่บ้านแล้ว
หนึ่ง เออแม่พอประจบที่พอดูดีหน่อย
เอาเลยจ้า
เดี๋ยว
ลุงเด่นอีกคน
มาไกลๆมาไกลๆ เออทำไมมันไม่มีแป้งเลยเนี่ย
มันอยู่นี่หมดแล้ว
แล้วเองมันอะไรเนี่ยมันเล่นอะไรสกปรกไปหมดเออ เอาเอา ไหนไหนก็ไหนไหนแม่แม่เต็มหน้าอย่างนี้ก่อนเจิมซะเลย
นะ
เจิมสา
หลับตามาใกล้ๆสิมาใกล้ๆเออจะไม่ทันนับอปัตตเยอปัตติเทเทนะอปัตตยาอปัตติเทเทอปัตติ
แม่แก้ว
พอแล้ว
อันนี้ก็กลับไปหาพระปิ่นทองได้แล้ว สวยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
โชคดีนะ
ไปจ้า
เปลี่ยนไป
ไม่สนใจส่ง
เจ้า มาไวๆสิอยากแล้ว พอเดินช้าเหลือเกินพระปิ่นทองนี่
พระปิ่นทองบอกเวียนหลายรอบ
มามามาเดี๋ยวเช็ดให้อุ้ยให้อุ้ยให้อุ้ย แหมชอบชนหลังทุกที
นั่นแหละ
เล่นได้อีก พระปิ่นทองอ่ะพระปิ่นทอง ได้เวลาเข้าบรรทมแล้ว เข้ามาถึงบรรทมเลย ดึกเรียนสี่สองไป จัน
แม่อันนี้เสียงเสียง
ฉันฉันหลับนะ พระปิ่นทองจะฝัน
ความฝัน เธอ ทำไมสวยขนาดนี้ล่ะ
คงจะบอกฉันไม่ได้หรอกเพคะ
เจ้าใช่แก้วหน้าม้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
เพคะ
แก้วมณีแก้วมณีแก้วมณี
นั่งลงนั่งลง
เพคะ
ตัวเองหลับอยู่
หลับอยู่อย่าไปห่วงเขา
นี่มณีรัตนาเหรอ แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม
เราจะได้เจอกันในฝันถ้าพระองค์กลับไปนอนแล้วเราจะเจอกันในฝันเพคะ
เราจะเจอกันทุกครั้งตลอดไปใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
เราจะเจอกันอีกนะ
เล่นเสียงสูงเวลาพูดกับงูว่าเสียง
เอาเป็นแม็กวันแล้วเองก็เริ่มโกรธ นอนนอนแก้ว
อะไรหลับอยู่ตัวเองหลับ
มา และทันใดนั้น แก้วมณีกับพระปิ่นทองได้เสียกัน
ตอนซ้อมมีไหมเนี่ยท่านี้
ท่านี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีฉันไม่เห็นท่าซ้อมมีไหมเนี่ย
อายุสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดห้ามดูนะฮะ
แปดโมง
ข้าคือยักษ์ ข้ามาจากเมือง เมืองอะไรนะ
นั่นไง เดี๋ยว มึงไปคิดกับหลวงตามาเลยไปสองคนน่ะ
ลงกา ข้ามาจากเมืองลงกา ข้าถือสารมาด้วย ขออ่านก่อน
พุ่มกลับไปแล้ว
ขอขอโทษนี่คือรายงานคือรายงานคือรายงานวิชาสุขศึกษา
ได้ อีกหนึ่งโอ้พระเจ้าตาเตรียมตัวให้ทันนะ น้องใหม่
จะมายึดเมืองของเจ้า ข้าจะมายึดเมืองของเจ้า ถ้าเจ้าไม่ส่งของบรรณาการมา เดี๋ยวข้าจะส่งทหาร มายึดเมืองของเจ้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะส่งเด็กมสามมสามมสามส่งรายงานเจ้า
รีบส่งนะมันคือคะแนนกลางภาคกลางภาคกลางภาค ไปเร็ว
ไป ลูกเราก็ดันมาป่วยซะอีก
ไม่
ลูกก็ช่างป่วยตอนนี้เสียด้วย
พระปิ่นทองป่วยเหรอ บอกแล้วอย่านอนกับแก้วเยอะ
แน่แน่
แล้วจะทำยังไงดีเพคะเสด็จพี่
แก้วจะขออาสาไปลบเอง
จะไหวเหรอแก้ว
ไปแล้วจะไปแล้วนะ
ไปปะ
ไปเลยดีกว่า พระปิ่นทองลาก่อนสิลาเมียก่อนลาเมีย ชื่นใจ
ดาบหัก กลายเป็นหนังเรื่องพญาพิชัยดาบหัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ย
ทวงวิชาไหนอีก
โทรศัพท์เข้า ถ่ายเซลฟี่ ไว้ เซลฟี่ ว่าแล้วพระเจ้าตาตายฉากต่อไปอ่ะ
เอาขึ้นมาก่อน อีกรูปหนึ่ง
นั่นแน่
ตายไป
สู้ ใครแพ้ ได้แก้วมานี่
แก้วยังจะมาเกี่ยวอีก
ใครแพ้ได้แก้วมานี่
ดาบหักอีกแล้ว
อ้าว วิ่งยักษ์หลุด
เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วที่พระปิ่นทองจะต้องเลือก ระหว่างเราแก้วมณีสามคนท่านจะเลือกใคร
นั่นไง
ของฉัน
ฉันต่อสู้มันได้เยอะของฉัน
โอ้ไม่ต้องใช้ไม้หรอกคนเนี้ย
ถ้าจะลองกันไม่ได้โอ้ยไม่ออกเลย
เออไม้ไม่ต้องใช้
โอ้อะไรออกโอ้อะไรออกอ่ะอีนี่ผิดออกไป
โอ้ยพระปิ่นทองอุตส่าห์มองคนนี้ไว้
นี่ชกไม่ตกตบเดี๋ยวกูกระเด็นเข้ากองไฟแล้ว ไปชก บอกแล้วมาไงพระปิ่นทองก็ต้องเป็นของเรา นิดนึงก็เอานะ แล้วนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า อย่าดูกันที่หน้าตาให้ดูที่จิตใจ จบ
ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากร